อินเดีย ปากีสถานปะทะเดือด ปมกราดยิงนักท่องเที่ยวในแคชเมียร์ก่อนลงเอยด้วยการตกลงหยุดยิง นี่คือจุดเริ่มต้นของสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างอินเดียและปากีสถานหรือไม่ สวัสดีค่ะ อินเดียกับปากีสถานสู้รบกันหลังจากเกิดเหตุการณ์กลุ่มคนร้ายยิงนักท่องเที่ยวที่แคชเมียร์ในบริเวณที่อินเดียปกครองเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่ในที่สุดอินเดียกับปากีสถานก็ตกลงที่จะหยุดยิงนะคะ เรามาย้อนดูเหตุการณ์รวมถึงแสนยานุภาพทางการทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งของปากีสถานค่ะ ที่ใช้เครื่องบินรบและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผลิตในจีน ก่อนอื่นเรามาย้อนดูชนวนเหตุในการสู้รบครั้งนี้นะคะ แคชเมียร์ค่ะเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างอินเดียกับปากีสถานมาเกือบ 80 ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศทั้งสองในปี 1947 แล้วก็เกิดการสู้รบกันนำไปสู่การตกลงเรื่องเส้นหยุดยิงในปี 1949 แคชเมียร์โดนแบ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ปี 1972 ทั้งสองประเทศลงนามในข้อตกลงซิมลา ซึ่งเปลี่ยนเส้นหยุดยิงให้เป็นเส้นแบ่งเขตหยุดยิง Line of Control อย่างเป็นทางการ ทุกวันนี้ทั้งสองประเทศก็ยังอ้างสิทธิ์เหนือแคชเมียร์ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงปกครองแค่บางส่วนเท่านั้น มีการทำสงครามใหญ่กัน 3 ครั้ง แล้วก็มีการปะทะอื่นๆเรื่อยมา รวมถึงการโจมตีเขตแคชเมียร์ของอินเดียโดยกลุ่มติดอาวุธด้วย และนอกจากอินเดียกับปากีสถานแล้ว ยังมีพื้นที่ในแคชเมียร์ที่เรียกว่าอักไซจินที่ปกครองโดยจีนด้วย เมื่อวันที่ 22 เมษายน คนร้ายยิงนักท่องเที่ยว 26 คนที่เมืองพาฮาลแกม ในเขตแคชเมียร์ที่อินเดียปกครอง เป็นเหตุโจมตีในแคชเมียร์ครั้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่ง ที่สำคัญนะคะ เป็นการโจมตีพลเรือน นักท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยว ผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นคนอินเดีย มีอยู่1คนเท่านั้นค่ะที่เป็นชาวเนปาล ผู้รอดชีวิตบอกนะคะว่าคนร้ายพุ่งเป้าไปที่ผู้ชายชาวฮินดู อินเดียกล่าวหาปากีสถานว่าเป็นผู้สนับสนุนการก่อการร้ายข้ามประเทศครั้งนี้ อินเดียเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มติดอาวุธลัชคาอีไทบา ซึ่ง UN จัดให้เป็นกลุ่มก่อการร้าย แต่ว่าปากีสถานปฏิเสธนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด แล้วก็เรียกร้องให้มีการสืบสวน ทั้งสองฝ่ายตอบโต้กันไปมาด้วยมาตรการต่างๆ แล้วก็มีการยิงตอบโต้ไปมาตรงบริเวณชายแดนแคชเมียร์ด้วย อินเดียระบุผู้ต้องสงสัย 3 คน 2 คนเป็นชาวปากีสถาน อีก 1 คนเป็นชาวอินเดีย แล้วก็อาจจะมีผู้ก่อเหตุมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ ในที่สุดอินเดียตัดสินใจเปิดฉากโจมตีทางอากาศเมื่อวันพุธที่ 7 พฤษภาคม ในปฏิบัติการที่ชื่อว่า Operation Sindoor Sindoor นะคะคือผงสีแดงที่ผู้หญิงฮินดูใช้ทาบนหน้าผากหลังแต่งงาน ใช้ชื่อปฏิบัติการแบบนี้ก็คือเป็นการล้างแค้นสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้ผู้หญิงชาวอินเดียกลายเป็นม่ายหลายคนค่ะ อินเดียโจมตีไปที่ฝั่งแคชเมียร์ของปากีสถาน แล้วก็โจมตีไปในปากีสถานด้วย อินเดียระบุนะคะว่าเป็นการโจมตีอย่างแม่นยำไปที่กลุ่มติดอาวุธ ที่อินเดียเชื่อว่าเป็นผู้ก่อเหตุที่พาฮาลแกม กองทัพปากีสถานอ้างค่ะว่าได้ยิงเครื่องบินรบของอินเดียตก 5 ลำ แต่ว่าอินเดียยังไม่ออกมายืนยันเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีการยิงกันไปมาด้วยตรงบริเวณพรมแดนแคชเมียร์ ปากีสถานก็ประกาศแล้วค่ะว่าจะตอบโต้ในเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อล้างแค้นให้ชาวปากีสถานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย รวมถึงการละเมิดอำนาจอธิปไตยของปากีสถาน นายกเชบาส ชารีฟออกทีวี แล้วก็บอกว่าสำหรับความผิดพลาดที่อินเดียได้ทำลงไป มีราคาที่ต้องจ่าย พวกเขาคงจะคิดว่าเราจะถอย แต่พวกเขาก็ลืมไปว่านี่คือประเทศของคนกล้าหาญ ปากีสถานค่ะ เปิดปฏิบัติการทางทหาร เช้าวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม ใช้ชื่อว่าบุญญานอุนมาซูส แปลว่าโครงสร้างที่แข็งแกร่งและเป็นหนึ่งเดียว กองทัพปากีสถานระบุนะคะว่าได้โจมตีไปที่ศูนย์เก็บมิสไซล์ทางตอนเหนือของอินเดีย รวมถึงฐานทัพอากาศที่รัฐปัญจาบแล้วก็ที่แคชเมียร์ด้วย ปากีสถานระบุแล้วค่ะว่าพยายามหลีกเลี่ยงพลเรือนแล้วก็พุ่งเป้าไปยังจุดที่ใช้เป็นฐานในการโจมตีปากีสถาน แล้วก็เป็นการตอบโต้อินเดียที่ใช้เครื่องบินยิงขีปนาวุธใส่ฐานทัพอากาศ 3 แห่งในปากีสถาน โดยที่มีอยู่แห่งหนึ่งอยู่ใกล้เมืองหลวงอิสลามาบัดด้วย ระบบป้องกันทางอากาศของปากีสถานสามารถสกัดกั้นมิสไซล์ส่วนใหญ่เอาไว้ได้ มีเพียงมิสไซล์ไม่กี่ลูกนะคะที่เล็ดลอดเข้าไปได้ แต่ก็ไม่ได้โดนจุดสำคัญ โฆษกกองทัพปากีสถาน อาเมดชารีฟ ชอดรี บอกนะคะว่านี่เป็นการยั่วยุอย่างถึงที่สุดโดยอินเดีย ต้องไม่ลืมนะคะว่าทั้งปากีสถานและอินเดียมีอาวุธนิวเคลียร์ทั้งคู่ค่ะ นอกจากปฏิบัติการของทั้งสองฝ่ายแล้ว ยังมีการกล่าวหากันไปมาด้วย เรื่องการยิงโดรน แล้วก็อาวุธอื่นใส่กัน อินเดียก็อ้างนะคะว่าปากีสถานยิงใส่พื้นที่ทางตะวันตกของอินเดีย เมื่อคืนวันที่ 8 ถึง 9 พฤษภาคม แต่ปากีสถานก็ปฏิเสธแล้วค่ะ บอกว่าไม่ได้ทำ ปากีสถานอ้างด้วยซ้ำว่าได้ยิงโดรนของอินเดียตกไป 77 ลำ ส่วนอินเดียก็อ้างนะคะว่าได้ทำลายโดรนเป็นร้อยลำเลยที่ยิงมาจากปากีสถาน คาดว่ามีผู้เสียชีวิตจากทั้งสองประเทศจากการสู้รบเกือบ 70 คนค่ะ นี่คือการสู้รบที่รุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งระหว่างทั้งสองประเทศนี้ เรามาดูเรื่องของการสู้รบกันทางอากาศของอินเดียกับปากีสถานกันนะคะ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมค่ะ ถือเป็นการต่อสู้ของเครื่องบินรบครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ แล้วก็เข้มข้นที่สุดด้วยระหว่าง 2 ประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ทั้งคู่ เพราะว่ารวมกันนะคะ 2 ประเทศใช้เครื่องบินรบประมาณ 125 ลำค่ะ รบกันประมาณ 1 ชั่วโมง โดยที่ทั้งสองฝ่ายอยู่ในน่านฟ้าของตัวเอง ไม่มีการล้ำเข้าไปในเขตแดนของอีกประเทศ ก็คือว่าอยู่บนฟ้าแล้วก็ยิงจรวดใส่กัน ปากีสถานอ้างนะคะว่าใช้เครื่องบินรบ J-14 ของจีนในการต่อสู้ครั้งนี้ แล้วก็สามารถยิงเครื่องบินของอินเดียตก 5 ลำ ซึ่งรวมถึงเครื่องบินรบราฟาลของฝรั่งเศส 3 ลำ มิก 29 แล้วก็ซู 30 อย่างละลำ อันนี้ของรัสเซียนะคะ อินเดียค่ะ ก็ได้แต่ออกมาบอกนะคะว่าการสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของการสู้รบ แต่ว่านักบินทั้งหมดปลอดภัยกลับมาแล้วหลังสู้รบก็ไม่ได้ให้รายละเอียดมากกว่านี้ อินเดียบอกด้วยนะคะว่าประสบความสำเร็จในการโจมตีโครงข่ายของผู้ก่อการร้ายในปากีสถาน ทางด้านของ Reuters ค่ะรายงานว่า เจ้าหน้าที่สหรัฐ2นายให้ข้อมูลนะคะว่าเครื่องบินรบจีนที่ปากีสถานใช้สามารถยิงเครื่องบินอินเดียตกอย่างน้อย2ลำ แล้วก็มีอย่างน้อย1ลำที่เป็นเครื่องบินราฟาลของฝรั่งเศสค่ะ เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนบอกนะคะว่าปากีสถานไม่ได้ใช้เครื่องบินรบ F-16 ของสหรัฐในการต่อสู้ครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้จริง ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เครื่องบินรบของจีนชนะในสนามรบจริงค่ะ แล้วก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เครื่องบินของฝรั่งเศสราฟาลพ่ายแพ้ในการสู้รบ เครื่องบินรบ J-10 ผลิตโดยเฉิงตู Aircraft Industry Group เข้าประจำการกองทัพอากาศของจีนเมื่อปี 2003 J-10C เป็นเวอร์ชั่นที่ทันสมัยที่สุดนะคะ คือมีการอัปเกรดเครื่องยนต์แล้วก็เรดาร์ให้ดีขึ้น แล้วก็สามารถยิง missile PL-15 ด้วย นอกจากจีนแล้วก็จะมีกองทัพอากาศปากีสถานนี่แหละค่ะ ที่ใช้เครื่องบินรบรุ่น J-10C South China Morning Post นะคะ รายงานว่ากองทัพอากาศปากีสถานสั่งซื้อ J-10CE ซึ่งเป็นเวอร์ชันส่งออก 36 ลำ พร้อมด้วย missile PL-15E อีก 250 ลูก เครื่องบิน 6 ลำแรกส่งมอบเมื่อปี 2022 แล้วก็จนถึงวันนี้มี J-10C 20 ลำที่ประจำการอยู่ค่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศของปากีสถานอิสฮักดานะคะ กล่าวว่าท่านทูตจีนประจำกรุงอิสลามาบัดแล้วก็ทีมงานมาที่สำนักงานตอนตี 4เพื่อติดตามสถานการณ์ แล้วก็ทั้งสองฝ่ายมีการสื่อสารกันในทุกรายละเอียดด้วย จรวดของจีน PL-15E นะคะ เป็นจรวดที่ได้รับความสนใจมานานหลายปีแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นจรวดอากาศสู่อากาศพิสัยไกลที่ทันสมัยของจีน จีนมีการเปิดตัวเวอร์ชันส่งออกเมื่อปี 2021 ยิงได้ไกล 145 กิโลเมตร มีการพบชิ้นส่วนของจรวดพิสัยไกล PL-15E ในรัฐปัญจาบของอินเดีย แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีผู้เชี่ยวชาญที่มองว่าต่อให้เครื่องบินรบของอินเดียโดนยิงตกจริง ก็อาจจะมาจากการวางแผนแล้วก็แท็กติกที่ไม่ดีก็ได้ ไม่ใช่เพราะความก้าวหน้าของอาวุธจีน อันนี้ก็แล้วแต่จะวิพากษ์วิจารณ์นะคะ Stockholm International Peace Research Institute ค่ะ ระบุว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ปากีสถานนำเข้าอาวุธ 81% จากจีน ทั้งเครื่องบินขับไล่ มิสไซล์ เรดาร์ และระบบป้องกันทางอากาศ อาวุธบางอย่างที่ปากีสถานผลิตก็เป็นการร่วมมือกันกับบริษัทจีน หรือว่าผลิตโดยใช้เทคโนโลยีของจีน ส่วนอินเดียในช่วงหลังซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรอย่างฝรั่งเศสและอิสราเอลมากยิ่งขึ้น และเนื่องจากว่าจีนไม่ได้สู้รบในสงครามมากว่า 4 ทศวรรษ ถ้าเกิดว่า เครื่องบินขับไล่ J-10C ยิงราฟาลร่วงได้ ก็ย่อมสะท้อนนะคะว่าจีนไม่ได้น้อยหน้าประเทศตะวันตกในเรื่องของเทคโนโลยีการทหาร และน่าจะทำให้ขายได้ดีขึ้นด้วยในตลาดโลกค่ะ Stockholm International Peace Research Institute นะคะรายงานว่าสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ส่งออกอาวุธอันดับหนึ่งของโลก ประมาณสัก 43% ของการส่งออกอาวุธประจำปี 2020 ถึง 2024 ตามมาด้วยฝรั่งเศสและรัสเซีย จีนอยู่อันดับที่ 4 ค่ะ แต่ว่าเกือบ 2 ใน 3 ของการส่งออกไปที่ปากีสถานประเทศเดียวค่ะ
Trump का कहना है कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर पर तैयार हो गए हैं।
เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม อินเดียกับปากีสถานก็ตกลงกันได้นะคะว่าจะหยุดยิงทันที เริ่มต้น 5 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่น แล้วก็คนที่ประกาศเรื่องนี้ก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ไปประกาศผ่านทาง Truth Social Network ของเขา แล้วทั้งสองประเทศก็มายืนยันตามนั้น ทรัมป์แสดงความยินดีกับทั้งสองประเทศนะคะ ที่ใช้สามัญสำนึกแล้วก็สติปัญญาที่ดีเลิศ แล้วก็ทันทีที่มีการประกาศหยุดยิง ปากีสถานก็เปิดน่านฟ้าทันที รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐมาโก รูบิโอบอกนะคะว่าเขาแล้วก็รองประธานาธิบดีเจดี แวนซ์พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งสองประเทศ แล้วก็นำมาซึ่งการหยุดยิง รูบิโอกล่าวด้วยนะคะว่าข้อตกลงนี้ไม่ใช่การหยุดยิงเท่านั้น แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นของการพูดคุยในอีกหลายประเด็นในสถานที่ที่เป็นกลางต่อจากนี้ รัฐมนตรีต่างประเทศปากีสถานค่ะ อิสฮักดา ก็กล่าวนะคะว่าฮอตไลน์แล้วก็การสื่อสารทางทหารระหว่างทั้งสองประเทศ ถูกเปิดใช้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีหลายสิบประเทศเลยค่ะ ที่ช่วยกันทำให้มีการหยุดยิงเกิดขึ้นได้ ก่อนหน้านี้นานาชาตินะคะจะจีน ฝรั่งเศส อังกฤษ ซาอุดิอาระเบีย อิหร่าน ต่างก็ออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศนั้นหยุดการเผชิญหน้ากัน เลขาธิการสหประชาชาติ อันโตนิโอ กูเตเรสค่ะ ก็หวังนะคะว่าข้อตกลงหยุดยิงจะนำไปสู่การแก้ไขประเด็นขัดแย้งที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างทั้งสองต่อไป และสหประชาชาติก็พร้อมที่จะส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค ปรากฏว่า 1 วันให้หลังค่ะ 11 พฤษภาคม ทั้งอินเดียและปากีสถานก็กล่าวหาอีกฝ่ายนะคะว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิง กองทัพปากีสถานก็ออกแถลงการว่าไม่ควรมีข้อสงสัยในการตอบโต้ที่เฉียบขาด ถ้าเกิดว่ามีการละเมิดอธิปไตยของปากีสถาน ส่วนนายกนเรนทราโมดีของอินเดียออกทีวีเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็บอกว่า รัฐบาลจะไม่ลังเลที่จะใช้กำลังจัดการกับค่ายของกลุ่มก่อการร้ายในปากีสถาน ส่วนนายกปากีสถานเชบาสชารีฟกล่าวเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมว่า ปากีสถานประสบความสำเร็จอย่างสูงในการรบกับอินเดีย และกำหนดให้มีการฉลองทุกวันที่ 10 พฤษภาคมค่ะ ส่วนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ก็บอกว่าเขาบอกทั้งสองประเทศนะคะว่าหากหยุดการสู้รบ เราก็จะได้มาทำการค้าการขายกัน ถ้าเกิดว่าไม่หยุดเราก็ค้าขายกันไม่ได้ ตอนนี้สหรัฐกำลังเจรจากับอินเดีย ต่อไปก็จะมีการเจรจากับปากีสถาน ก็เอาเป็นว่าการสู้รบ 4 วันได้ยุติลงนะคะ สร้างความโล่งอกให้กับชาวอินเดียแล้วก็ชาวปากีสถาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขาอยู่ตรงบริเวณชายแดน หรือว่าในจุดที่ได้รับผลกระทบโดยตรง คนทั่วโลกก็โล่งอกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะคงไม่มีใครอยากจะให้สงครามขยายวงไปมากกว่านี้นะคะ สันติภาพย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ